だから deadline tomorrow なわけでしょみたいな、そんな感じで言うの、本当に。
จะเฟี้ยงอะไร ดูพื้นน้ำเป็นน้ำแข็งค่ะ โอ้ยโอ้โห มีคนเฟี้ยงเยอะ ไหนลองเฟี้ยงอีกทีจิ ไว้น้ำหนักก่อนนะ จะขว้าง <laughs> ลอย ต้นนี้ก็สวยนะ น้องกำลังถ่ายรูป ต้นนี้สวย โอ้เย็นมือ
俺待つがいいんだよ。おい、ストップストップ。おい、ストップ、そこへな。そこ。はい。いいかい？
ก็สวยแฮะ
ฮะ
ที่เขากำลังถ่ายกันอยู่เดี๋ยวเรายืนบ้าง
ใช่ใช่ใช่
よし。
เรากำลังจะไปหาอะไรกินตรงนั้น ร้านนั้นนะคะ
หลังจากที่เดินมาจนชาทั้งตัวแล้ว
<laughs>
เราจะไปหาความอบอุ่นในร้านนั้นไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เท้าก็เจ็บเจ็บ โอเค
ต้องเข้าไปดู
<laughs> เริ่มหนาวเริ่มหนาว เจ็บเท้ามากเลย
มีเด็กน้อยตัวนิดเดียว
ดูดิ เห็นไหมเด็กน้อย <laughs>
จมูกแดงเลย
เออ อุ๊ยอยู่ในอกอีกคนนึงอ่ะโหย
จริงเหรอ
อกผู้หญิงอ่ะ ดีจังเลยเขาได้เอา
แฝดหรือเปล่าแต่สองคนที่เดินอ่ะเอาไม่แฝดเพราะตัวไม่เท่ากัน
<chuckles> อยากมีลูกแฝดบ้างไหม <chuckles> โอ้ยดูนี่คงเป็นร้านขายของฝาก จังเลย อันนี้เขาจะมีอาหาร กินอะไรดีอ่ะ กินที่มันอุ่นๆร้อนๆน่าจะดี เป็นร้าน มีไอติม เป็นเหมือนกาแฟ ไอติม ตรงนี้เป็น โอ้ยดูเหมือนมันซูมเองอ่ะ อ๋อ พี่ไปกดมันปะ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ขำได้อีก <laughs> มันไม่ได้ซูมเอง อันนี้เป็นเหมือนผังเมือง เป็นแผนผังของที่เนี้ย ของ Kanasawa เข้าไปดูใกล้ๆ อันนี้เป็น เอกิ ฮิกาชิฮิโรบะพลาซ่า ไม่รู้ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นอย่างนี้เขาจะมีเป็นแผนผัง
นี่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 
นี่เป็นผังเมือง
English. Please put this bottle to search for bus information.
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปที่ไหนเราก็กดมัน กดยัง ก็จะไป
Institution Tourist spot นี่อันนี้ก็จะมีว่าอยากไปไหนเลือกหมวด
เราจะไปต้องไป tourist spot เพราะว่าเราจะไปเที่ยว
นี่ก็มีเคนโรคุเอนมี
เคนโรคุเอ็น
Kanasawa Castle
ชัยยามันไปที่ไหนเนี่ย
ชายา District ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นมีเกอิชามีหมู่บ้านเก่าของเขาหรือเปล่า
อ๋อ
บูกี้
ใช่ค่ะ
District
บุเกะ
บูเกะ
บุเกะยาชิ
ยากิช
ชายชิกิ
อันนี้ซามูไรหรือเปล่าไม่รู้
อะไรนะ
มีอยู่สองอันเนี่ย น่าจะเป็นนะ
<laughs> นะ
อันนี้น่าจะเป็นซามูไรมั้ง <laughs> นี่ตลาดที่อยู่ตรงเลี้ยวขวาก่อนที่จะไปโคริมโบ
นี่ตลาด กุชิ
ก็มีวัดที่เราเคยไปที่ก่อนถึงโคริมโบอยู่ระหว่างโคริมโบกับตลาดนี่
อ่าฮะอ่าฮะ อันนั้นเป็น
Historic Site Buddhist อันนี้ไม่รู้แฮะ
วัดนั้นป่ะ ไม่ใช่วัด
ไม่แน่ใจอ่ะ
graveyard ที่ฝังศพ
แล้วก็ museum library แล้วก็
คน
park
เสร็จแล้ว
あなたはあなた方知らない。
ตรงนั้นจะไปไหน ถ้าจะไปรถลองกดสายรถดิ
นี่เหรอ
อันนี้ถ้าไป 21st centuries ก็จะขึ้นรถหมายเลข รถบัสหมายเลข6
อืม
รอที่ฮิโรสกะ ใช่
ดูสถานีใช่ไหม
แล้วก็
แพลตฟอร์มที่เท่าไหร่
หมายเลขชื่อรถ
山間沿いですね。移動は何で行かれますか？
ระยะทาง
อ๋อเขาจะไปโนโนอิจิ
พูดภาษาอังกฤษได้ป่ะ
อ่า
<laughs>
เขาจะไป
อยากจะช่วย
อ่า Excuse me,
<laughs>
may I help you?
ไป ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไป รถไฟ ชินคันเซ็นเหรอ <laughs> ไปอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านตรงนี้ อ่านตรงนี้ นี่ถ้าจะลงไป ถ้าจะไป โฮคุเทสึ Kanasawa Station ก็ต้องลงไปข้างล่าง ต้องลงบันไดนี้ลงไป ก็ไม่เคยลงไป ก็จะเป็นป้ายบอกทางแหละว่าจะไปไหน ถ้าจะไปแท็กซี่ก็ให้ไปทางขวา
อ๋อ
ใช่ไหม ถ้าจะไปบัสก็ไปทางซ้าย นี่ก็จะเป็น ทางลง คงเป็นสถานีรถไฟอยู่ข้างหน้า แต่เราไม่ไปเดี๋ยวเราจะไปข้างบนกัน เราไม่ลงไป เราจะเข้าไปข้างในนี้ เราจะเข้าไปในKanasawa Station